สวัสดีจ้า เดี๋ยวเราไปดูยายหน่อยแย่งเค้กกินกระดูกกันดีกว่า รับชมเลยครับ ทำไมยายแย่ง แย่งเค้กกินเหรอ
ไม่ได้แย่งกลัวหมามันกินเศษ
ค่ะ กระดูกว่าของโปรดยาย ยายไปอยู่ในฝูง ฝูงสุนัขไม่ได้นะคะ แย่งหากิน ยายกิน วันนี้ยายกินอาหารรสเด็ดเล้ง ต้มเล้ง ก็ว่ามีขาวแห้ง เพื่อนขายดีไหม
หืม
เมื่อคืนขายดีไหม ได้กี่พัน
สองพันหนึ่งร้อยสิบสิบแปดบาท
เมื่อวาน
หืม
เมื่อวานเท่าไหร่
ยี่สิบบาท
เน้นอีกทีเมื่อวาน
ยี่สิบ
แล้วเมื่อคืน
สองพัน หนึ่งร้อยสิบแปดบาท
ต่างกันกี่เท่าตัวนะ
อืม เดี๋ยวโทรโทรให้เอมาทำตู้หน่อยสิลูกค้าเขาจะมาร้องเพลง
เอา
มันว่ามันจะมาทำจะมาทำแต่ไม่เห็นมาสักทีตู้เครื่องในมันดังถึงทางถึงทาง แอร์มันอะ
นี่แหละเดี๋ยว เดี๋ยวไปนั่งเอาแกตะเล็บมาด้วยนะรู้เล็บดูสิ เน่าละ
โทรหามันหน่อยสิ ไลน์มันไปก็ก็ได้รู้จักใช่ไหม
ไม่รู้จัก
เมื่อเบอร์มา
เดี๋ยวเธอก็โทร เดี๋ยวฉันกดเบอร์ให้ เดี๋ยวก็โทรไปคุยกันเอง อย่าให้ฉันไปยุ่งเลย เวลาได้เงินก็ไม่เห็นใช่ให้ฉัน เอาไปสแต็กอยู่คนเดียว
ได้ ได้อยู่สามร้อย อืม ไอ้ ตาเดือก็ได้สามร้อยเอก็ได้สามร้อย
แบ่งกัน
อืม
สารสาม
ได้เก้าร้อยโอ้เวรกรรม
มันยังไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เหรอ
ฮะ
วันนั้นมันยังไปกินบะหมี่ให้บะหมี่น้ำอยู่เหรอ
อืม
มันมาส่วนใหญ่มันจะแวะกินร้านพี่ละไมเนาะ น้ำซุปพี่ละไมอร่อยเหรอ
มันบอกเหรอ
ดู ดูคนคัดหน้าบวม มองกูก็รู้แล้วว่าตับทำงานหนัก เลยไม่พักเลยเนาะ
อืม
โหกินสามร้อยหกสิบห้าวันนี้ แดกเกินสามร้อยหกสิบห้าวันซะอีก
กลางคืนก็ไปกิน
ดูดิหน้าบวมใกล้แล้วเนี่ย
รู้รู้ได้ไง
ก็นั่งอย่างนี้กระดูกออกเลยเลย คนปกติ คนกินเหล้าดูง่าย คนจะไม่สบายจะก็ดูง่าย มันไม่ใช่ตับอย่างเดียวนะ ไตด้วย อวัยวะภายในพังหมด ที่ไหนมึงปิดประตูหน่อยหนึ่งได้ไหม คนเดินผ่านไปผ่านมา ก็มองเห็นฉันหมด เขาเห็นความงามของฉันหมด อุ๊ยดูแทะเลย เค้ก ดูแม่มึงแทะสิ อ่า
เค้กนะ
ยายเอาไปล้างก่อนสิ ยายยายแท้อ้าใหม่เลย
เอาแล้วกระดูกกระเดี่ยวไม่ติดคอมาเหรอ
ไปดูดไม่ติดหรอกมันขี้โง่ ดูดูยายยายกินไปแทะไป เค้ก ไปไหนลูก ดูดู อะดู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  ดู แม่ มันน่ารักจังเลยอ่ะ มันทำไมสวยอย่างนี้ล่ะ
อ้วนนะ
เออมันสวยมากเลยอ่ะ
มันอ้วน มานี่มาดูนะ ถ่ายมันอยู่
ผ่านแล้ว
เอ๊ะ